อ๋อ
อ๋อว่านึกว่ามันต้องมีคำว่าคำข้างหน้าไง
อ๋อ
ไม่ต้องอ่ะ
ไม่ต้อง
คำอะไรก็ได้ไม่ต้องหนึ่งพยางค์คำได้หนึ่งคำที่ทำให้คุณใช้ชีวิตไปอย่างไม่ขมขื่นฮะ
รัก
ว้า
เฮ้ย
นี่
ว
ถ้าคุณล่ะฮะ
ยม
ไม่มันรักยมอะไรหรอ
รักยมมันก็จะเป็นอ่าเป็นผี
อ๋อ ไม่เกี่ยวกัน
แบบไม่ขมขื่นเหรอ
ไม่ขมขื่น
ใช่
เงิน
เงิน
อ๋อนี่ชัดชัดเจนชัดเจนชัดเจน
เฮ้ยอันนี้ชัดเนาะ
อันนี้ไม่ขมขื่นเลยคุณล่ะฮะ
ต้าอู่ครับ
เฮ้ยนั่นมันสองคำเปล่า
คำเดียว
ได้
แต่แต่สองพยางค์
รวมหนึ่งคำไหม
Uh, I I I wanna translate into English นะ I want one word that make life not that dark นะเออ not that not that blue make life more easy.
Make life easy.
He say love, she say money, and he say ยม
I see money.
อืมต้าอู่
ไม่ใช่เต้า
He say ต้าอูอ่า
and you say อะไร
And what about you?
เขาบอกวัยหนุ่มสองห้าสี่สี่มันมากคนละเรื่อง
นี
ตีสอก่ให้หรอก
อ๋ออ๋อนี่อย่าซีเลงอย่าซีเลง
คนละเรื่องคนละเรื่องเล
เสเลงเสเลง
อย่าซีเลงเดี๋ยวซูหลิง
งไม่รู้เรื่อง อีกลอกหนึ่งเดี๋ยวเจอทรงลงเซ็งเลงหัวเข่า
คืออะไรอ่ะ
เป็นคำในวัยหนุ่ม
ให้ น่ารักไหมครับ
เฮ้ย
อ้อนแฟนคลับบางทีก็อ้อนสิ
คุณ
อ๋อนี่มันเป็นคำทำได้เลยเหรอ
เออ
ใช่ครับ
เดี๋ยวสมอตตอสเดี๋ยว
สมอง บอสเมื่อยไหมเนี่ย
ไม่ได้อ่ะ
ไม่เมื่อยเนาะอ่ะต่อไปเมื่อกี้ได้แล้วแต่แต่แต่สำหรับผมผมจะใช้คำว่าต้องเป็นคำหนึ่งคำก็คือ ดูหนังสี่ศูนย์สี่
ฮะอ๋อดู
มันไม่ใช่คำ
ดูหนังสี่ศูนย์สี่
ดูหนัง
ประโยค
หนึ่งประโยค
ใช่คิดว่าเป็นคำแล้วกัน
โอเคโอเคได้ได้
สี่ศูนย์สี่อ่า
อ่าเออดีได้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 
เป็นหนึ่งคำแล้วกันขอบคุณสำหรับของขวัญนะครับ thank you so much นะฮะ
ครับ
so cool dancing ต้าอู love you from Spain hola hola
Hola
เขาพูดไง love
โอปิจา
สเปน
สเปนสเปนเขารักไงอ่ะ
เลปิจาเลตูตู
สเปนเหรอ Hola
ผมพูดภาษาสเปนเป็น
อืม
Taki taki rumba
นี่
Despacito Quiero repetir con cuento despacito Naca que te diga cosas arroyito Para que te diga tú estás conmigo Pasito, pasito, suave, suavecito no me capo cando poquito, poquito.
มันมันใช่จะมาอะไรอย่างงี้ตอนสี่ห้าทุ่มเมื่อวันเนี้ย
ความหมาย
Ti amo, ti amo, ti amo. พี่ I already stream your เอ็ม วี นะ Thank you so much. Who stream my เอ็ม วี you gonna แบบ that from you before you die อ่ะ you ไปโกด go go เป็นนางฟ้า angel in heaven.
Angel in Heaven โอเค
If you listen to my song นะ you go even you die นะ you die in a good ศพ you die in สภาพดี
กูศพ
and you go to heaven you know Oh my god, you make a merit นะ
กู กูศพ โอ้ตายแล้ว กูศพว่ะ
เป็นศัพท์ใหม่ because if you tell ยมบาล that you listen ลาลาลายปุ๊บ you ไม่ต้องลงกระทะทองแดงเลย you up to heaven เลยอ่ะ หรือไม่ if you go to hell you go to hell and you see ยมบาล you see devil you เต้นละลายละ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 ยมบาล will dance and like you แล้ว send you to heaven เลย
ยมบาล dance and like you
ยมบาล dance and like you because ยมบาล like hot weather
ผมมันร้อนไงมันร้อนไงกระทะแรงร้อนไง
แบบ เธอทำฉันร้อนร้อนร้อนจะละลายแล้วยมบาลก็ชอบ เอ้ยฉันทำเธอร้อนจะละลาย แล้วยมบาลก็บอกว่าเออ go heaven เลย I like you นะ
ไม่อันเนี้ยที่ผมชอบที่สุดของ situation นี้คืออะไรรู้ป่ะ
คืออะไร
คือการที่มันเห็นหน้าต้าเหนิงตลอดเวลา แล้วต้าเหนิงต้องพยายามพยายามเก็บหน้า ไม่ให้ออก react ต่างๆ นานาเวลาที่คุณพูดยมบาล dance เนี่ย
เอ
ผมชอบ ผม่ชอบมาก
อ แต่ผมว่าเออ it make sense นะเออ it, it very make sense but the thing that more make sense อะไรที่มัน
อืม
make sense มากกว่า is to go to cinema and watch our อุ๊ยเจ็บ
ทุบเบาๆสิทุบ
ไปเคาะทำไมอ่ะ
เบาๆเออ
watch our movie สี่ศูนย์สี่ สุขีนิรันดร์ดัน
สุขีนิรันดร์ลานลัน
สุขี Hotel is a movie นะ you I I play movie and actor นะ you know she the she very famous you know นี่ต้าเหนิง
เออ
very famous J J girlfriend
นี่นั่นนะ
and he very famous you know he
My boyfriend, right?
Yeah.
no no he going to become ใหม่ดาวิกา
Yeah.
husband someday อ่า
อ่า
ใหม่ดาวิกา very famous very famous gonna be แบบ husband someday but I don't know when นะ
อ่า
we have to wait okay
What about a Thai?
You have to wait.
What about
อาทายอาทายอาทาย
อาไทย still have no one นะ
<laughs>
but but he very he very work harder workaholic
เออ
like to work and have a lot of money
เออ
and good boy
เออคุณบอยมัมมัม
good boy มัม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  good boy good boy เก่งมัม
กูดบอย กูดบอยมัมมัม
มัมมัมเก่งมาก
มัมเก่งมาก
เหมือนคุยกับหมาไงไม่รู้
<laughs> and very funny if you
Funny funny
if you like chubby chubby so love him come on text him him always ทักตอบตลอด
อ๋อ
ครับผม
อ่า
ภาษาอะไร
เอาไปทัก
ภาษาอะไร
ตอบตลอด
งง
สับไม่ทันเลย
เอาเวทักตอบตลอด
สับไม่ทันเลย
คือบางทีให้เขาคือเนี่ยแฟนคลับอะเขาจะชอบไปแปลแต่ผมรู้สึกว่าการพูดภาษาไทยเยอะๆมันแปลยาก
อืม
อ่
อ่า
เลยแบบพูดอะไรแบบนี้ไปบ้าง
า ช่วยเขาให้เขา
ดี
ใช่
แบบแปล
ดี
ช่วยเขาเขาบอก
ง่าย
xin chào xin chào các bạn
อ๋อซินเจ้าซินเจ้า
ดุง
เจ้า
ดุง อันเอ้ยอันเอ้ยคือพี่ชาย
ดุง อันเอ้ย อันเอ้ยพี่ชาย
เจเอ้ยคือพี่สาว
อ่า พี่สาว และน้องชายอ่ะ
อ่า กำเอิญกำเอิญน้องชายคือ อืมยาก
อ๋ออ้าวอืม
ไม่เคยเรียกใครน้องชายไปเรียกเขาพี่เขาตลอด
อ๋อเหรอ เออเออเออ
ต้าอู can you speak Spanish? I already speak Spanish.
อีกรอบอีกรอบหนึ่งเขาฟังไม่ทัน
อีกทีดิ
<clears throat> Tú, tú eres mala solo ye metal, meo solo ya que solo mando pran, solo comencé a nene na puso, Pasito pasito to beso pasito to be capo cando poquito poquito How are you? I'm a little bit fine นะ
<laughs> A little bit fine ด้วย
Because it's too late ละ
อ๋ออ๋อก็คือดีดีนิดนิดหน่อย
and
หน่อย
and we have been work for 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 like like
Whole day.
almost twelve
twelve
hour นะ
อ่า
เออนานแล้วสิบสองชั่วโมง
เกินละเกินละ
เห็นไหม I พูด speak English นะไม่ not that hard เห็นไหม
เออ
Why just a little bit because I see you ไง
นี่
เอ
เฮ้ย
อ
เฮ้ย มาอ้อนเฉย
แวะมาหยอดเฉย
แวะโปรยเสน่ห์นิดนึงเอออุ๊ยห้าพันคนแล้วนะครับ
เออเขาอ้อนเฉยว่ะ ไหนไหนไหนเออจริงว่ะจริงว่ะ
เขาชอบนั้นแน่เลยอ่ะ
เขาชอบเขาชอบ
เขาชอบเดสปาซิโต้ปะ
เออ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 มีมี
เขาชอบภาษาเมียนมาหน่อยค่ะ เมียนมา
เมียนมา
พี่สอนผมหน่อยดิ
เมียนมาก็มิงกะลาบาหรือวันเดียว
มินกะลาบะ
มิงกะลาบา
มินกะลาบะ น้องเอ็มออยเอ็มออยอ่าเอ็มออยเอ็มออย
ออยเอ็มออยเอ็มออยอาอิบ
แล้วผมก็ร้องจริงผมร้องเพลงเวียดนามเป็นด้วย
โทษโทษโทษ
ผมร้องเพลงเวียดนามเป็น
อ่ะยังไง
ซอยจูอินยาเอ็มยาเอ็นจีกาซีติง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 ตังตังติงตังสีติงติงตังตังตังเอ็มบุอินยาอันยาเอ็มจีกาซีติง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 ตังตังติงตังติงติงติงตังตังตังงกเงเง
เดี๋ยวนะ มึงเล่นบ่อยใช่ไหม
บอยบอย
เออดีดีดี
คือ อ๋อซอยจูไม่เกี่ยวฮะ อันนั้นเอาไว้กินเนื้อ อะไรนะฮะต้าอู live show yeah someday I will go to do some some แบบโปรแกรม like this นะ and he ก็ they gonna be แบบ our guest นะ first guest นะไม่เก็บตังค์ด้วย
เออเออเออ เออฮะ
อ่า
ทำไมมันรวบรัดตัดความเอาเองเลยอ่ะ
เก่งมากต้าอูคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตเออ let I have release song ก่อนนะ I have just two song นะ if have concert you pay money you don't value you don't คุ้มค่านะ
อ๋อ
You come our แบบ our you come my concert have just two song and you come you go back นะ
อ่า
you take a car a longer than you wait you see my concert อีก
อ่า อ่า อ่าอ่ะ
อ่าโอเค
ใครเป็นคนสอนภาษาอังกฤษเนี่ยหมายถึงว่าที่การเรียนรู้กันมาเนี่ย
ครูสมศรี
พี่เหนิง
เหรอ
ครูสมศรี
ครูสมศรีสอนเหรอ
กิ้งกิ้งกิ้งมีกระดิ่งอ่ะเห็นไหม
เออ
อ่า
อ่า อะไรนะ abandon ละอะไรวะลืม
abandon ทิ้งเหรอ
อะไรวะอุ้ยแม่งลืมจริงๆว่าภาษาอังกฤษอ่ะ
เฮ้ยไม่ได้เรียน
ครูสมศรีไงที่เขาให้ร้องเพลงอ่ะ
อ๋อ
ครูสมศรีเหรอ
เออ พี่เรียนกับครูแนนนะดิ
ไม่
อ่า ไม่ทันดิครูแนนรุ่นพี่ด้วยซ้ำ
ไม่ไม่ทันไม่ทัน
ใช่
เหรอไม่ไม่
พี่เรียนกับครูอะไร
ครูนี่ mix color
ใครนะ
มิกอะไรนะ
มิก
mix color
มิกคัลเลอร์คือใคร
ไม่ชูการ์
สมศรี
ผสมสี
แดน
ใช่
ไม่ใช่นะมันมิกมิกซี่
no สมศรีคนละสมศรีกันอันนั้น
อ้าวก็คนละครูคนละคน
เออ
อ๋อเอ้ยเก่งเราเก่งเหมือนกันนะเนี่ย มีคนบอกว่า come to Argentina Hi from French
อาร์เจนตินาได้ไหมภาษาอาร์เจนตินา
อาร์เจนตินาเนี่ยยากนิดหน่อย
อ๋อยากยากยาก
ไม่รู้เลย
อ๋อไม่รู้เลยโอเคจบ
พูดสเปน ใช่ป่ะอาจารย์เดียนะ
ใช่อาร์เจนตินาโอเคอาร์เจนตินา speak Spain
เออ hola
so hola
จะไม่
hola อาเบตาเรตาเรตูนี่เป็นไงพูดได้หลายเพลงนะครับ
เอ้ยเก่งอ่ะ
ไม่ได้พูดได้เพลงเดียว
ยอด
เฮ้ยเก่งว่ะ
อืม <clears throat> เคเดอุมบาซิโตนากิบูเตโตโมกามนังอาตากิเพเดโลโมโตเตกาวาซากิเกโลดาโกตาเยนิเยโกโดโลโนโนฮามฮาเรปุ
เอ้ยเดี๋ยวนะไอ้ท่อนเมื่อกี้ไงท่อนเมื่อกี้อะไรนะ
เมื่อกี้มันเป็นเขาเรียกว่าสนุก เขาบอกว่า you have a good friend and beautiful อ๋อ sure she is the most beautiful in Thailand you know.
อ่า
If she sit here, if here in Thailand, she most beautiful in Thailand.
If here is Thailand
เออ
คือได้แค่ตรงนี้
คือ this area เนี่ยเหรอ
This area.
But sorry นะ sorry นะ she have boyfriend แล้ว name เจ เจ นะ
This area.
So this area is Thailand เหรอ
Yeah, this area
อ๋อ
คือแค่นี้บ้างแคบ
ใช่แคบๆแค่นี้ พี่อู a new film อะไรอ่ะ ไม่ทันแล้ว อะไรนะ you speak ไทยผสมอังกฤษ so good new film have upload sure have upload sure sure you have to wait นะ next year we have a a, a series together the Wicked Game นะ we play as a
Wicked Game เอามือ
bodyguard bodyguard
บอดี้การ์ด
Yeah อันนี้ she going to go boxing next นะ she go box
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ boxing ไม่ใช่ boxing เขาเรียกแฟชั่น
อ๋อแฟชั่นเหรอ
เป็นสไตล์
เป็นสไตล์
Going to punch you ไง
อ๋อ
ไปหาว่า boxing ซะแล้ว
มึงออกแนวนั้น
ตัวเองลุกก่อนลุกก่อนลุกก่อน boxing
โอ้โห
No no อันนี้ไม่ใช่ boxing อันนี้เรียก boxer
อ่า
อันนี้ดีเซลนะ อันนี้ดีเซล
อ่า
เป็นดีเซลที่มีตัว S สองตัว
อ่า
ใช่ของ
นี่
นี่บอสเซ็กซี่ไม่เอา no no
ติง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 
เออจริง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 
หนึ่งสองสาม
ติงติงติงตังติงติงตังติงติงตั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 งติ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 งตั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 งติงติงติงตังตังตังอ่ะตึ๊ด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 อ่ะตึ๊ดตึ๊ดโอ้โห
พี่รู้ป่าวว่าผมผมทำตัวเป็นพ่อหนุ่มอบอุ่นมาตลอด
ประเด็นคือมึงเต้นนานด้วยอ่ะ
ใช่
เล่นจบอ่ะ
กูนึกว่าจะเอาท่อนเดียว
เอาจริงๆป่ะคนดู หกพัน เลยนะ
เฮ้ยเออเยอะว่ะ
Don't forget to go to cinema and you if you don't have cinema you buy ticket นะ from airplane นะ แล้ว you ก็ fly to Thailand
เออ
in every every province นะ every เอาไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
Every
ลำลาก่อนบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบายแฉแฉแฉติงติงติงตั้งตั้งติงตั้งติงติง